ถามว่ากินของโซเดียมเยอะก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้กินแบบ ไม่ได้กินเช้ากลางวันเย็นขนาดนั้นอะมันสมมติวันนี้สมมติเรารู้แล้วว่าอะเย็นนี้ plan เราจะไปกินหม่าล่าเช้ากลางวันอะก็จะกินอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพหน่อยอะไรต้องบอกว่าเมนูโปรดแต่ละช่วงเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่คุมน้ำหนักหน่อยก็จะเป็น overnight oat ใช่ เพราะว่า มันรู้สึกว่าเป็นเมนูที่อร่อยค่ะเหมือนขนมเลยแต่ว่ามันมีประโยชน์มากกว่าขนมอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ไม่ค่อยคุมเท่าไหร่ก็จะเป็นหม่าล่า แต่ว่าตอนนี้เริ่มคุมแล้วก็จะเปลี่ยนแนวมาเป็นอาหารที่มันสุขภาพดีมากขึ้นแต่จริงๆก็อยากจะแนะนำว่าอยากจะให้ทุกช่วงของชีวิตเนี่ยทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะทุกคนเพราะว่าร่างกายเรามีร่างเดียวเพราะฉะนั้นอยู่กันไปยาวๆแบบสุขภาพดีค่ะอุ้ยสนุกจนตัวบวมไปหมดเลยค่ะแบบว่าออกถ่ายรูปทีนี่ต้องตุ้งอ่ะแบบไม่ไหวจริงๆหน้าเนอนี่ออกหมดเลยคือเหมือนจะเป็นคนตัวเล็กผอมนะคะแต่จริงๆช่วงนั้นคือบวมจริงๆแบบว่ามัน บวมอ่ะแล้วยิ่งเราตัวเล็กเนี่ยเราก็จะดูตันเลยคือไหมถ่ายรูปกับเพื่อนทีก็คือจะต้องขอรูปเพื่อนมาเช็คก่อนว่าเอ้ยขอเช็คก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายเราให้ดีนะคะทุกคนมันแบบว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมีละคือ ต้องมีทุกอาทิตย์อะแต่ต้องลง story ว่ากินหม่าล่าทุกอาทิตย์ละหรือถ้าไม่งั้นส้มตำปูปลาร้าโอ้ยทุกเย็นทุกเย็นใช่ครับโซเดียมจุกๆที่ขาดไม่ได้เลยมาม่าเกาหลี จุกๆเลยโซเดียม บอกแล้วค่ะว่า <laughs> มันอยู่แล้วแต่ช่วงคือใหม่ไม่ได้หักดิบนะใหม่ ด้วยความที่ว่าถามว่ากินของโซเดียมเยอะก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้กินแบบ ไม่ได้กินเช้ากลางวันเย็นขนาดนั้นอะมันสมมติวันนี้สมมติเรารู้แล้วว่าอะเย็นนี้ plan เราจะไปกินหม่าล่าเช้ากลางวันอะก็จะกินอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เหมือนช่วงนั้นอะมันกินบ่อยเกินจนมันบวมแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะกินอะไรที่แบบมีประโยชน์ครบ3มื้อเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันหักดิบมากขนาดนั้นแต่ว่าเป็นการที่ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีมากขึ้นมีวินัยมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้น ใช่ balance ได้แต่ก็ยังกินขนมอยู่เพราะว่าเป็นคนติดขนมใช่ขนมคลีนอะเอาจริงๆมันก็อ้วนนะทุกคนถ้าเรากินมากเกินเพราะฉะนั้นกินขนมปกติเหอะหมายว่าแคลมันพอกันเลยอะ <laughs> แต่ว่าควบคุมปริมาณ คือเราคิดไว้ว่าถ้าเราอยากกินของอร่อยอะเราก็ต้อง balance อาหารอย่างอื่นให้มันดีๆเพราะฉะนั้นเราจะได้กินขนมหวานนะคะคือเป้าหมายอะใหม่เป็นคนที่น้ำหนักน้อยตัวเล็กก็จริงแต่ว่า มันไม่ firm มันย้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราโอเคกับน้ำหนักตรงนี้แต่ไม่โอเคกับสัดส่วนมันย้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยช่วงนี้กำลังพยายามให้มัน firm ให้มันแบบว่าไม่ย้วยให้มันมีกล้ามเนื้อใดๆมีแล้วไม่ได้ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าต้องเวลาเท่านี้แต่ว่าใช้เป็นความคิดว่า maintain ไปเรื่อยๆให้มันดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ เพราะว่ามันมีคำพูดแบบว่าพี่ที่รู้จักเขาพูดมาว่าร่างกายเรามีร่างเดียวแล้วก็แบบเออจริงด้วยมันมีร่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ ดูแลสุขภาพกันไปนะคะแต่อันเนี้ยใหม่ก็ไม่ได้บอกนะว่าผอมคือดีอะไม่ได้บอกว่าต้องผอมถึงจะสวยแต่ว่าแค่ดูแลร่างกายให้มันดีเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ